สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของน้องยิ้มนะคะ วันนี้ยิ้มจะพามาชมกับรถ เอส ยู วี นะคะ รถห้าที่นั่งนะ รถน่าใช้ราคาน่ารักนะคะ แถมรับประกันคุณภาพด้วยว่าคุณลูกค้าถ้าซื้อรถมาซื้อรถที่นี่นะคะ มาซื้อรถกับยิ้มที่บริษัทเพชรยนต์ได้รถดีแน่นอน เรามาเริ่มคันแรกเลยนะคะ ทะเบียน สามสี่สี่เก้า นะคะ คันนี้เลยนะคะ เป็นตัวไฮบริดผสมน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวคันนี้นะคะ กับ Toyota Corolla Cross นะ ไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light พร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้นะคะ คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์รถอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ออปชั่นของเขา หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้มาให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ ทุกอย่างแท้เดิมโรงงาน โครงสร้างเดิมโรงงานทั้งหมดนะ ข้างหลังนะคะ กว้างขวางมีแอร์หลังให้ เบาะหนังจะเป็นออกสีน้ำตาลนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ รถเก๋ง รถ เอส ยู วี ห้าที่นั่ง ประหยัดน้ำมันคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ เป็นตัวไฮบริดค่ะ คันนี้ อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ Honda เอช อาร์ วี นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้เป็นสีดำ ทะเบียน หกหกสองสี่ นะคะ กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นโครเมียมมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟ Full แอล อี ดี มาให้นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก คันนี้มาเป็นเจ้าของได้เลยนะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์รถอยู่ที่ แสนหนึ่งหมื่น กิโล อ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอทัชสกรีน เกียร์ออโต้เบาะหนัง คันนี้มี Paddle Shift มาให้เรียบร้อยนะคะ ปุ่ม Engine Start ถือว่าตอบโจทย์และกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ เอช อาร์ วี มีหลายคันให้เลือกนะ จะเป็นปี สิบแปด สิบเก้า ไปจนถึงปีใหม่ๆหนูก็มีนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจมาเป็นเจ้าของมาจับมาจองได้เลย ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก คันนี้ก็เป็น เอช อาร์ วี อีกหนึ่งคันค่ะ นะ คันนี้ติดจองมาแล้วแต่ไม่เป็นไร เรามีคันอื่นอีกนะ อ่ะ อันนี้ดู sample ไปก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อ่ะ หนูลืมแจ้ง rate ผ่อนนะ คันนี้ rate ผ่อนจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน เอ้ย ประมาณหนึ่งหมื่นหรือเก้าพัน เก้าพันกว่าบาท เก้าพันปลายๆ ตีว่าผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่ง ตัวเลขกลมๆนะคะ อีกคันนึงค่ะ Cross คันนี้เหมือนกันเลยกับคันเมื่อกี้ โฉมเดียวกันนะคะ ต่างกันที่ไมล์รถ คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้ไมล์อยู่แสนหนึ่งนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีน เบาะหนัง เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ นะคะ เบาะปรับไฟฟ้า มาให้เรียบร้อยนะ รับประกันโครงสร้างค่ะ ว่าขายรถดีจริงๆ ไม่หลอกกันนะ อ่ะ อีก อีกอันหนึ่ง เอช อาร์ วี เหมือนกัน คันนี้จะเป็นสีดำ หนูมีทั้งสีดำ สีน้ำเงินให้คุณลูกค้าเลือกนะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง อาร์ เอส เป็นตัว อาร์ เอส เลยนะคะ เป็นตัว ไฮบริด ไฟ Full แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยนะ นี่ พาราของน้อง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ เอาขออภัยด้วยนะคะ รถเหรอ มาพร้อมกับแม็กอลลอยมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีระบบของ Honda นะคะ ระบบ safety ของเขานะ สวยมากคุณลูกค้าค่ะ ถ้าชอบนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก รับประกันได้รถดีแน่นอนพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วย อ่ะ มาต่อจ้ะ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี คันนี้เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง ทะเบียน แปดห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์รถอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน กิโล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยมาก มือเดียวป้ายแดงเลยค่ะ นี่เบาะหนังเบาะเขาสวยมากค่ะ นะ ว้าวเลยคันนี้ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางนะคะ อันนี้เบาะพับอยู่เนาะ เบาะยังไม่ได้ใช้เลยคุณลูกค้าดู เจ้าของเดิมเขายังไม่แกะเอ่อพลาสติกออกเลย มีแอร์หลังให้ครบทุกจุดนะ การันตีตัวรถตัวถังนะคะ ไม่มีชนหนัก ถ้าสนใจนะ คันนี้ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือไปต่างจังหวัดก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ ต่อมา Mitsubishi Xpander ค่ะ คันนี้ Xpander นะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ จี ที ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์รถอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน กิโล เรทผ่อนจะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ตีตัวเลขกลมๆว่า หนึ่งหมื่น บาท อ่ะ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญาเลย มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่ม Engine Start นะคะ หน้าจอทัชสกรีน เบาะหนังให้เรียบร้อย เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้มากๆ และประหยัดน้ำมันด้วย นะ ก่อนปล่อยเดี๋ยวเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังครบ นะคะ รถเจ็ดที่นั่งนี่พับได้ประมาณนี้เลยนะคะ เบาะหลัง กับรถ ห้า ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งรวมกันนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบแบบไหนนะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจมาดูรถก่อน มาดูรถก่อนก็ได้นะคะ ก่อนทำเรื่องเนาะ ไม่ว่าจะสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลย อย่าลืมโทรกันมานะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ